ผ่านไปแล้ว 3 เดือนนะครับ หลังจากฝังรากฟันเทียม รากเทียมของเรายึดแน่นกับกระดูกเป็นอย่างดี วันนี้คนไข้ก็พร้อมแล้วครับ ที่จะทำครอบฟัน หมอไขเอาตัวกันเหงือกออกก่อน ล้างทำความสะอาดเหงือกด้วยยาฆ่าเชื้อสักเล็กน้อย เหงือกคนไข้หายดีมากเลยครับ จากนั้นก็ใส่ตัว transfer coping หรือว่าตัวพิมพ์ครอบรากเทียมนะครับ เช็คว่าแน่นดีแล้ว เราจะพิมพ์ปากกันด้วยซิลิโคนแบบฉีดและแบบปั้นผสมกัน ซึ่งวัสดุแบบนี้ครับ จะให้รอยพิมพ์ที่ละเอียดมากๆเลย ส่วนฟันที่เป็นคู่สบ เราก็พิมพ์ปากด้วยอัลจิเนตพิมพ์ฟันแบบธรรมดาครับ เมื่อได้ครอบฟันมาแล้วก็จะเอามายึดกับรากเทียมในปากคนไข้ ขันสกรูให้แน่นโดยตัวไขสกรูรากเทียมที่สามารถวัดแรงได้ จากนั้นเราจะเช็คด้านประชิดกับฟันซี่ข้างๆ ทั้งสองข้างให้แน่นนะครับ เศษอาหารจะได้ไม่ติด เช็คกันสบฟันให้พอดี เมื่อเรียบร้อยดีแล้วก็ปิดสกรู ขัดแต่งให้เรียบให้ขึ้นเงาอีกสักนิดนึง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทำครอบบนรากฟันเทียม